สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะครับ วันนี้ค่ะจะมาพูดถึงมอนแสงมืดกันบ้างนะคะ ซึ่งมันมีแต่คำถามมาว่าเฮ้ยแสงมืดตัวนี้เปิดตัวนี้ได้มาดีไหมใช้ได้ไหมเนี่ยตัวนี้นู่นนั่นนี่ ซึ่งมันมีเยอะมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้แคทจะมาทำสรุปมอนแสงมืดที่มีแล้วปังแน่นอน และตอนนี้ก็ใช้กันด้วยนะคะ เนื่องจากตัวแสงมืดเนี่ยมันก็มีเปลี่ยน meta หลายครั้งอยู่ เพราะว่ามันก็มีการปรับ balance มอนนะคะแคทจึงมาอัปเดต 5 แสงมืดล่าสุดที่ใครเปิดแล้วได้มาคือกรี๊ดดีใจได้เลยว่าได้ใช้แน่นอนและมันเจ๋งค่ะ บอกเลยว่าตัวพวกนี้เนี่ยคนเล่นใหม่ฝึกใหม่ ID ใหม่ก็มีแล้วใช้ได้ดีทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนมันจะมีอะไรบ้างก็มาดูกันได้เลยจ้า โดยตัวแสงมืดที่แคทจะมาแนะนำนะคะ ส่วนมากจะอิงไปในด้านของ PVP เป็นหลักนะคะ จะไม่มีในส่วนของ PVE นะ แล้วก็อิงจากประสบการณ์ที่แคทเจอแล้วก็สู้ต่างๆใน RTA อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนมีตัวอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้กันก่อน แล้วก็มาเริ่มดูกันได้เลยครับผม มาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกมแคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Elastic Shop ครับ แอดมินใจดีมาก ราคาพิเศษ ราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก PuddingKat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้า เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะโพล่าควีนแสงนะคะโพล่าแสงตัววันนี้ก็ยังเป็นตัวที่ The Best แล้วก็ฮิตสุดๆ ทุกคนอยากได้เหมือนเดิมตั้งแต่เริ่มเกมยันปัจจุบันนะคะ ก็ทุกครั้งใน RTA หรือใดๆ เมื่อมีคนหยิบโพแสงมาเนี่ยก็มักจะเป็นการอะไรที่กดดันฝั่งศัตรูมากๆเลย เพราะว่าตัวโพล่าแสงเนี่ย skill ที่ 1 จะเป็นการปล่อย skill ไปยังพื้นที่เพิ่ม cooldown skill ให้ศัตรูนะคะ และที่เด็ดกว่าอีกคือ skill ที่ 2 ลด cooldown skill ของฝั่งตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ลดเยอะมาก พร้อมกับเพิ่มเกจ ulti ให้ด้วยนะ skill ที่ 2 คือเป็นอะไรที่แบบว่า the best แล้วก็โกงโคตรๆของโพล่าแสง พอมัน ulti ได้บ่อยอีก เราก็โดน damage ได้จากตัวละครฝั่งตรงข้ามแรงมากค่ะ และส่วนมากเขาก็จะวน loop skill 2 ของโพแสงไปเรื่อยๆ ทำให้ตัวละครหลักเนี่ย ulti ได้โคตรบ่อยนะคะ คือถ้ามีคือสู้ยากมากตายไวค่ะ เป็นอะไรที่โกงมากๆ ตอนนี้ก็ยังอยากได้นะทุกคนสำหรับตัวที่ 2 นะครับ Oracle แสงจ้า เป็นอีกตัวที่ป่วนศัตรูมากๆเลย โดย skill ที่ 1 จะเป็นการลบ buff ศัตรู 3 ทีตรงพื้นที่นะคะ ส่วน skill ที่ 2 เนี่ย เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัว Oracle แสงเก่งมากๆนะคะ คือมันมีอมตะคู่กับ Immunity ค่ะ บอกเลยว่าคู่ต่อสู้เราเขาจะทำ damage ใส่ทีมเรายากมากเลยค่ะ ตอนช่วงที่เราใช้มี อมตะพร้อมกับ Immunity สำหรับแคทมีตัวนี้ด้วย คือแบบเป็นปลื้มมากดีใจที่เปิดมาได้ค่ะ ตอนเปิดตู้เอาละเข้าไฟ แล้วก็บอกเลยว่าใช้เกือบทุกรอบที่เลือกได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าไม่โดนแบนก็ใช้ตลอด แล้วก็แทบจะชนะทุกครั้งเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวที่ 3 ค่ะเมจิกไนมืดค่ะ บอกเลยว่าเป็นตัวที่เพิ่งปรับ balance มานะคะ แล้วพอปรับเสร็จปุ๊บก็คือโหดมากทุกคนใน RTA ก็คือใครมีคือจะหยิบมาใช้กันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ skill ที่ 1 skill ที่ 1 ของเมจิกไนมืดก็ทำ damage ใส่ศัตรู4ที พร้อมกับมีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกันนะคะ แล้วก็มาส่วน skill ที่ 2 เป็น skill ที่โกงมากๆ แล้วก็ทำให้มันเป็นอะไรที่โหดมากก็คือการรวบศัตรูนะคะ แล้วก็ดึงขาศัตรูไว้ด้วยในบริเวณที่ร่าย skill นะ แล้วก็ถ้าเกิดดึงขาศัตรูสำเร็จจะใช้ skill ที่ 1 ได้ฟรีอีก 1 ครั้งเลยนะคะ แถมลบ buff ตัวละครทุกตัวที่โดนรวบด้วย คืออ่านแค่นี้ก็คือว้าวมาก คิดสภาพเลยถ้าโดนรวบนะครับ ในทีมถ้ายืนตำแหน่งไม่ดีโดนรวบทุกตัวปุ๊บรวบเสร็จใส่ skill หมูลงไปตรงนั้น แล้วก็ combo CC ต่างๆ ก็คือติดกันยาวๆ ติดมือติดนั้นก็คือจนตายได้เลยนะคะ โดนทุกตัว buff ก็โดนลบอะทุกคน คือถ้าใครทำ combo อะไรเก่งๆ รู้จังหวะกด skill คือใช้เมจิกในมืดเป็นตัวทำเกมโคตรดีเลยค่ะ แล้วก็พลิกเกมได้เลย ตัวที่ 4 นะคะเลเว่นมืดค่ะ ตัวเลเว่นมืดเนี่ยก็แคทก็คิดอยู่นะว่าเฮ้ยเอาเข้า top 5 ดีไหม แต่แคทคิดว่าโอเค ในมุมแคทแคทว่ามันเจ๋งค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คนส่วนใหญ่ชอบเล่นแนวชุบชีวิตใน PVP กันนะคะ ส่วนตัวเลเว่นมืดเนี่ยมันจะเป็น Assassin นะ skill ที่ 1 มันจะทำลาย Max SP นะคะ แล้วก็ได้รับ buff ดูดเลือดนะคะ ก็เหมือนใส่ rune ทำลายอะไรแบบนี้ ส่วน skill ที่ 2 จะตีทำลาย Max SP เหมือนกัน พร้อมติด debuff ลดพลังป้องกัน แล้วก็ห้าม heal ค่ะ แถมมี passive ที่ถ้าทำลาย Max SP เป้าหมายไปแล้ว 10%ขึ้นไป ก็จะได้รับ buff รับ damage ลดลง แล้วก็ทำ damage ศัตรูเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะเห็น skill แบบนี้แล้วก็กดแค่ 2 skill ฝั่งนู้นคือเลือดหายไปเยอะมากๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าทำลาย Max SP เยอะมาก ถ้าเราเอาเลเว่นมืดนะคะ ไปเล่นกับพวกตัวชุบชีวิตต่างๆ ก็จะตัดปัญหาเรื่องตายง่ายไปเลยค่ะสำหรับแคทคือเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็อยากได้ด้วย แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเช่นเดิม มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะคะลิสแสงมืดที่อยากได้แล้วคือเจ๋งปังแน่นอนก็คือดีเคแสงครับโกงโคตรๆคือตัวเนี้ยโหดมากโหดมากอยากได้มากเช่นกันนะคะ อยากได้นะคะ เกมออกมาสักทีเฟยเฮ้ย ซึ่งทุกคนมีเยอะมากค่ะ ยกเว้นแคทไม่รู้เหมือนกันอะน้อยใจว่ะเซ็งมันเจ๋งเพราะอะไรอะคะ เพราะว่า skill ที่ 1 ของ DK แสงเนี่ยก็เป็นการโจมตีทะลุ buff แล้วก็เจาะเกราะเพิ่มนะคะ แล้วก็ skill ที่ 2 ก็จะโจมตีไปในพื้นที่เป้าหมาย แล้วก็ได้รับ buff cri damage เพิ่ม และเปิดการใช้งาน Counter Attack แบบแพนด้าลมค่ะ ถ้าเคาน์เตอร์ติดก็จะเหมือนเอา skill ที่ 1 ไปตีเขาเพิ่มนะ เหมือนกันเลย แค่ skill ที่ 2 โหดละแต่ว่ายังไม่จบนะคะ passive ของ DK แสงเป็นอะไรที่แบบเอิ่มถ้าเพื่อนในทีมตายนะคะ จะทำให้ได้รับ buff King Rage buff นี้จะทำให้ DK แสงไม่ติดสถานะ CC ต่างๆ ได้รับ buff damage เพิ่มขึ้นอีก 15%แล้วก็ได้รับ damage จากศัตรูลดลงอีก 15%ค่ะ เลือดฟื้นฟูทุกวิ cooldown skill ไวขึ้น 150%และก็จะล้างพวกเอฟเฟกต์ทำลายเลือดจาก rune ทำลายด้วยนะคะ คือ passive โคตรยาวโคตรดี ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเอา passive ไปรวมกับ skill อีก 2 skill เนี่ยคือเป็นอะไรที่น่ากลัวโคตรๆค่ะ คือทั้งแรงขึ้นแรงมากไม่ติด CC ทำอะไรไม่ได้ damage ก็โดนน้อยฟื้นฟูเลือดอีกนู่นนั่นนี่ คือหยุดมันยากจริงๆค่ะ จะตีเขาตาย เขาก็ตีเรากลับอีกนะคะเคาน์เตอร์เนี่ย คือแบบแทบจะปล่อยตัวนี้ไปเลยถ้าไม่ใช่ DK แสงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วน buff นี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเขาฆ่าตัวละครศัตรูได้ 1 ตัวนะคะ คือสำหรับคนที่มีแล้วเปิดได้แล้วถือว่าเจ๋งมากๆ ที่จะเอามาใช้ใน RTA แล้วก็แก้สถานการณ์ได้เยอะ แล้วก็เป็นตัวที่น่ากลัวมาก จะบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ถูกแบนเยอะพอๆกับโพแสงเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จบกันไปแล้วสำหรับแนะนำแสงมืด 5 ตัวที่ถ้าได้แล้วต้องกรี๊ดแล้วคือแบบดีใจแน่นอนได้ใช้ใน PVP RTA แล้วก็ปังโคตรแน่นอนนะคะ แต่ละตัวก็สำหรับใครที่มีอยู่ใน list นี้และคุณยังไม่ได้ปั้นก็รีบปั้นเลยด่วนครับผมสำหรับใครที่มีแสงมืดตัวอื่นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ใน list นี้ เฮ้ยมันก็มีหลายตัวที่ใช้ได้ค่ะ ก็ใครไม่รู้สงสัยตัวไหนใช้ได้ไม่ได้อะไรยังไง สามารถคอมเมนต์ discuss กับแคทได้เลยนะคะ แต่ว่า 5 ตัวนี้คือเป็น the best ในใจแคทแล้วก็อยากได้ ไม่ใช่อะไรอยากได้ แค่นั้นแหละ ก็สำหรับวันนี้ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทกันบ้างนะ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  please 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 ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า อยากรู้เนื้อหาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย